สถานที่มีผลมากนะพี่น้องในการที่จะดึงดูดเงินดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เราไม่สามารถอยู่ในสถานที่ที่มัน เต็มไปด้วย ความวุ่นวายเต็มไปด้วยอาชญากรรมเต็มไปด้วยยาเสพติดเต็มไปด้วยการ โวกเวกโวยวายเต็มไปด้วยอะไรบรรยากาศพี่น้องเคยสักนึกถึงบรรยากาศแบบนั้นไหมอันนี้ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าผู้ใดนะเพียงแต่ว่า เงินเนี่ยมักจะไปอยู่ในสถานที่ที่มัน สะอาดเรียบร้อย หรือในสถานที่ที่คนมั่งคั่งร่ำรวยเขาอยู่กัน เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามีโอกาสเราจะเอาตัวเราเข้าไปเฉียดหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ ที่มันเป็นที่ที่ คนมีตังเข้าไปคนมีระดับเข้าไปหรือถ้าเป็นไปได้นะครับพี่น้องมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านหรือย้ายบ้านหรือซื้อบ้านนะครับจงซื้อบ้านหรือซื้อสถานที่ ที่มันเป็นที่ที่เขาเรียกว่า คนรวยเขาอยู่คนมีตังอยู่ เพราะว่ามันจะมีข้อแตกต่างหลายอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย ความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวนะครับหรือบรรยากาศต่างๆสิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อความคิดส่งผลต่อการทำงานส่งผลต่อไอเดียต่างๆที่จะผุดขึ้นมามันทำให้เราทำงานได้คล่องขึ้นง่ายขึ้น รายได้ต่างๆการเงินต่างๆมันก็จะวิ่งเข้าหาเขาเรียกว่า place หรือสถานที่เนี่ยมันส่งผลอย่างมากเลยในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับมัน เป็นเรียกว่าทุกอย่างต้องสอดคล้องต้องกัน เพราะฉะนั้นสถานที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆพี่น้องครับจะต้องเลือกไปอยู่ในสถานที่ที่มันดึงดูดเงินนะครับ